เดี๋ยวนี้จักว่าเกิดอาเพศหยังสิรู้ อยู่บ่อยู่ ตานี่ก็เกิดฮ้อนเนื้อฮ้อนโต นั่งจำศีลภาวนา จิตก็ฟุ้งซ่าน รู้สึกว่าจะคิดพ้อตั้งแต่เรื่องเดียว คิดพ้อคราวสมัยไปแล่ไม้ โอ้ย ลูกเอ้ย เอ้า ก็อยู่นำตาหลายมื้อหลายเว็นแล้วนะ มาที่นี่ ตาสิสอนวิชาให้มื้อใดตาก็บ่ได้สอน เอาจังซี่เด้อ เอาตั้งจิตอธิษฐานมาที่นี่ เอา แต่ว่ามื้อนี้ตารู้สึกว่ามันฮ้อนเนื้อฮ้อนโตจังได๋ก็บ่รู้ โอ้ เอา มาลูกมา มาเรียนวิชานำกัน
ซอยแน่ ซอยพวกเราแน่ ซอยแน่ ซอยแน่ ไอ้ลูกการเนี่ย ซอยพวกเราแน่
โอ้ย
ตา
มา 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 โอ้ ไปจังได๋มาจังได๋นี่ ลำมาหลายๆ เหนียว โอ้ย โอ้ย
ซอยพวกเราตา
ว่าคนไป เจ้าเกิดอาเพศที่มันขึ้นละเฒ่า
คือเมียผม นั่งอย่างนั้น ตามมากับหลวงตา
อ้าว แล้วนางยักษ์สิตามพวกเจ้ามาด้วยเหตุใดกันล่ะ
แต่ยังว่าเมียผมนี่แหละนั่นน่ะ
ฮะ
เมียยังว่า
โอ้ เอาที่นี่เจ้าได้เมียของใหญ่ติ
นี่ ผมติดต่อมาจากไหน
ธรรมดาแล้วยักษ์มันก็ต้องใหญ่กันตัว
ไม่ใช่ขาดตัวนะ นี่เราตามมาแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย
พวกมึงพาลูกพาผัวกูหนี พวกมึงต้องตาย ไป
เดี๋ยว นี่มันอาสมของเรา พวกเจ้าบุกเข้ามาได้จังไดกันนี่เหรอ
เป็นผู้เฒ่าอายุพ่อผู้เฒ่า อย่ามายุ่งกับเรื่องของผัวเมียเขา อยู่ซื่อ
ๆ มันมาก่อกวน
ผีเสื้อสมุทร กลับไปซะ ผีบ่ได้ฮักเจ้า ผีอยู่นำเจ้าบ่ได้ดอก ผีเสื้อสมุทร
พี่อภัยมณี สิสมุทรลูก แม่มานำปานนี้ บ่อยากเมือเฮือนนำแม่แน่ติลูก
นางยักษ์ตนนี้เป็นนางยักษ์ที่มีจิตใจโหดร้าย เจ้ามีวิธีไหนสิกำจัดนางยักษ์นี้ได้หรือบ่
ผู้ฟังเอ๋ย ในขณะนั้น พระอภัยได้ควบคุมเครือแสนยาก แสนสิปากกล่าวเว้านำเจ้าผู้เมีย นางกะบ่เอื้อเฟื้อคิดหำกะนิ่งดู มีแต่อู่ผู้แข็งโกรธเกรี้ยวกับหาย พระอภัยบายเอาได้อนุทินขึ้นเป่า บายปี่แก้วสาแล้วเป่าไป ผู้ฟังเอ๋ย
เป่า ภาษาเป่าปี่ เป่าเป็นเพลงเมลอน อีหยักษ์ที่มีไหนก็บ่ได้ยาม
โอ้ว่าพระอภัยของเมียเอ๋ย ไม่หมายเชยเมียแล้วหรือทูลกระหม่อม พระสิ้นเยื่อขาดใจไม่ยินยอม จะกลับหอมเมียยักษ์หักฤทัย ผีเสื้อน้ำผิดมากกระนั้นหรือ ที่หมายยื้อยุดพี่นี้มาใกล้ ถึงกายเมียจะแกร่งแข็งกว่าใคร แต่หัวใจเมียกรอบด้วยบอบบาง เพราะเป่าปี่ชี้เป็นเคยเห็นอยู่ แต่นี้ดูเหมือนว่าจะกล้าขวาง จึงเป่าปี่ชี้ตายหมายร่วมทาง กับโฉมนางสุวรรณมาลี แล้วสู้ตายพ่ายแพ้ลงแผ่หลา ดิ้นไปมาด้วยปวดไปทุกที่ สิ้นชีวิตปิดฉากอสุรี โอ้ความรักภักดีไม่มีอย่าง
เอา หยุด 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 เจ้ามนุษย์กับมนุษย์ มันอยู่กันบ่ได้ เอา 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 บัดนี้ ให้พวกเจ้าพักผ่อนอยู่กับอาสมตานี่ก่อน บัดนี้เหตุการณ์ปลอดภัยแล้วนะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะออกเดินทางลูกเอ้ย
ชนกันรถวิ่งมาหลายคัน ชนกันรถวิ่งมาหลา
ปิ่นหอมนอนฝันหา
ขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อยเร็ว